สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Envine นะคะแล้วก็อีเวนต์นี้นะเป็นอีเวนต์ลูกอมดาวอย่างที่ทุกคนรอคอยกันเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> ลูกอมดาวเราน้อยมากเราแบบว่าไม่ได้เตรียมไม่ได้ลงลีกไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะคะก็มีอย่างเท่าที่เห็นนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะ มาสุ่มให้ดูนะคะว่า 6,100 เพชรนั้นเราจะได้ลูกอมดาวเท่าไหร่นะตอนนี้คิดว่าจะเทหน้าตัก 6,000 เลยนะคะแต่ว่า เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะว่าเขามีอะไรมาให้เราได้ลองเล่นกันบ้างนะคะ ลูกอมดาวนะ ก็มีพวกอัญมณีบวก8ทุกสถานะบวก6บวก8 100,000บวก6 70,000ดาร์กซิดเนี่ยจริงๆอ่ะอยากได้นะคะแอบมาส่องดูแล้วก็คืออยากได้ดาร์กซิดนะคะแล้วก็วาเลนไทน์นาโอมิ วาเลนไทน์นาโอมิอ่ะก็อยากได้แต่ว่ามีชาละวันอยู่แล้วนะคะใครมีลูกอมดาวเหลือๆก็ นั่นแหละแต่ว่าระดับนั้นเขาคงจะมีกันหมดแล้วเนาะ ดาร์กเลนมีแล้วนะคะแล้วก็ที่อยากได้ในที่ เหล่านี้ก็จะเป็น โดนพิทักษ์อ่ะลืมอธิบายอีกนะเพื่อนๆก็จะรู้กันแล้วนะคะเพราะว่านี่ก็มาช้านะ มีโดนสร้างโล่เนาะพวกกันป้ายสีแล้วก็สลับหลุมดำแล้วก็โดนพิทักษ์วิกตอรี่นะคะแล้วก็ แกนแม่เหล็กเคลื่อนย้าย ของดีทั้งนั้นเลยนะอันนี้เป็น รองลงมานะคะก็จะมีเดวิลซินนะ ดาร์กมาริมิแกะดาร์กมาริมิแกะนี่เหมือนว่าเคยจะมี มาให้เราแลกหรือว่าแจกไปแล้วนะคะ โกลเด้นรีมาสแล้วก็ แชมเปี้ยนมีเนว่าเนี่ยอันนี้ก็อยากได้นะ แต่ว่าดูลูกอมดาวของเราซะก่อนนะมีอยู่ 30,000 นะคะจะได้อะไรนะ <laughs> ทีนี้หลังจากที่เราไม่มี มาสุ่มให้ดูไม่ใช่เราไม่มีลูกอมดาวพอฉะนั้นเราจะไปสุ่มให้ดูนะคะว่า 6,000 เพชรเนี่ยเราจะได้ลูกอมดาวมาสักกี่ลูกอมเนาะแต่ว่าลองสักเท่าไหร่ดีก่อน ลองสัก 2,000 ก่อนดีไหม ไปเริ่มกันเลยนะคะหลังจากที่มาช้าแต่ว่าก็มานะ <laughs> ไปเลยค่ะ เมกาแจ็คพอตนะ 6,100 เพชรเริ่มค่ะ โอ้550ได้500มันจริงๆอ่ะมูลค่าของลูกอมดาวอ่ะ 10,000อ่ะ 10,000ลูกอมเท่ากับ 1,000 เพชรเนาะประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือเดาเองนะคะใครว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ก็ลองบอกได้นะ จากมูลค่าของดาร์กซิดนะคะ แต่ดาร์กซิดจริงๆถ้าสุ่มจริงๆในอีเวนต์อ่ะมันก็คงจะเป็นหมื่นเนาะแต่ถ้าเทียบกับความเอามารีหลังอ่ะมันก็คงจะเป็นแบบ 8,000 อะไรเงี้ยก็น่าจะได้อยู่เนาะ ก็ 10,000 ลูกอมดาวเท่ากับประมาณ 1,000 เพชรนะคะอันนี้เราสุ่มไป50แล้วได้มา500ก็เท่าทุนนะโอเคเราอยากได้พอดีนะคะ นี่ไงออกรัว โอ้โหลูกบาศก์เพชรโอ้โหพันเพชรก็อยากได้นะ ก็ได้มาอยู่นะ 2,000 เพชรโอ้ยตัดการ์ดนางฟ้าทุกคน300อันนี้เราขาดทุนแล้วนะ300น่าขาดทุนแล้วนะคะ เฮ้ยเจอแต่ขาดทุนอะ ทองไม่เอา เฮ้ยกับการ์ดนางฟ้าดีมากโอ้โหขาดทุน4ครั้งแล้ว เท่าทุนนะคะ ขาดทุน5ครั้ง ขาดทุน6ครั้ง อันเท่าทุน ขาดทุน7ครั้ง8ครั้ง โอ้โหกดรัวมาก ลูกบาศก์ในตำนาน ขาดทุน8ครั้งแล้วนะคะ จริงๆเราต้องควรจะได้500นะ โอ้โหทอง อันนี้เราได้กำไรนะคะ ขาดทุน9ครั้งแล้ว เดี๋ยวนะเราสุ่มรัวเกินไปอะตอนนี้เหลือ 4,500 แล้วนะคะจริงๆเราต้อง อ๋อเราค่อยนับอีกทีตอน 4,100 นะคะ 2,000 แล้วเราจะไปดูกันว่าได้เท่าไหร่นะคะ 2,000 เพชรนะคะจะได้กี่ลูกอมดาวนะคะ ตอนแรกมีอยู่ 30,000 ขาดทุน10ครั้งแล้วอะทุกคน อันนี้ถือว่าเราได้กำไรนะก็ลดเหลือขาดทุน9ครั้งแล้วกัน เท่าทุน ขาดทุน8ครั้งนะคะลดลง เท่าทุน โอ้ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ขาดทุน10ครั้งนะคะ10ครั้งเดี๋ยวไปดูกันว่ากดรับเลยนะจะได้เท่าไหร่นะคะ หมดไป 2,000 กับอีก50นะคะ 2,000 กับอีก50ได้มา 10,300 นะคะทุกคน 2,000 เพชรกับอีก50เพชรนะคะได้มา 10,300 ชิ้นนะโอ้ก็ได้อยู่นะแปลว่า ขาดอีกเยอะอะเราขาดอีกเยอะอะแต่ว่าเราก็จะสุ่มให้ดูให้ทุกคนดูนะคะว่าประมาณ 2,000 เพชรนะได้ ลูกอมดาวมา 10,000 นะคะ โอ้ขาดทุนอะตอนแรกที่เราคิดไว้ว่า 10,000 ลูกอมดาวเท่ากับ 1,000 เพชร ทีนี้เราใช้ไป 2,000 เพชรใช่ป่ะเราควรจะได้ 20,000 มันแพงกว่านั้นอีกนะทุกคน มี 40,000 แล้วค่ะ เสกมานะ โอ้ เราก็ได้ 60,000 อยู่ดีอะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราสุ่มหมดอะ มากสุดเราก็ได้ 60,000 เองนะเนาะ แล้วเราต้องดองไปอีก 3 เดือนกว่าเราจะได้แลกนะ จริงๆอยากได้ดักซิตนะคะ โทษของการไม่รู้จักเก็บนะ <laughs> ไม่เก็บเพชรเก็บอะไรเลย แล้วคือ ไอดี เนี้ยเมื่อเช้านี้ เพิ่งสุ่มไป สุ่มเอา ซูเปอร์ไดเมนชันปิดไป 5,000 นะทุกคน จริงๆมันต้องมีหมื่นกว่า ถ้ามีหมื่นกว่าน่าจะปิดอยู่นะคะ ดักซิตอะ มันเพิ่งปิดแพงมาก ปิด 5,000 แค่เอาจี้เดียวนะ ก็คือในคลิป ที่แล้วอะเราสุ่มทั้ง เลมอนมอนสเตอร์ กับ ซูเปอร์ไดเมนชัน เราปิดไป 8,000 ก็คือตกจี้ละ 4,000 ใช่ไหม แต่ ไอดี เนี้ยเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แต่เราสุ่มไป 1 จี้เราปิดไป 5,000 เลยอะ แบบ ก็เหลือเท่านี้นะคะ ทองเนี่ยไม่เอาอะ ขาดทุน 10 ครั้งแล้วค่ะ เท่าทุนนะคะ เน็ตใช้อีกแล้ว ขาดทุน 9 ครั้งนะคะ ลดให้นะ ขาดทุน 10 ครั้ง โอ้โห ไม่เคยกดเจอพวก เพชรพันกับเขาบ้างเลยนะ อีก 2,000 แล้วกันนะคะทุกคน มาดูกันว่า ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ขาดทุน 11 ครั้งแล้วค่ะ พวกไอ้ การ์ด ไอ้ออฟของการ์ดก็ไม่ได้นะ ขาดทุน 12 ครั้งค่ะ โห กดเจอ 1,000 บ้างได้ปะ 13 ครั้งแล้วนะคะ โอ้โห ทุกคนค่ะ เรากดได้ 1,000 เนอะ สุดยอดมาก คือแบบ กำลังจะบอกเลยว่าขอ 1,000 บ้างได้ไหมนะ มาแล้วนะ สุดยอด โอ้โห 1 ล้านทอง โชคดีอะ เดี๋ยวดู 2,000 รอบนี้นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่ ชอบมาก 300 ขาดทุนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 13 ครั้งแล้วนะคะ อ๋อ ไม่เอาเด้อทองนะ โอ้โห เมื่อกี้ 10,000 ป่ะ 14 ครั้งแล้วนะคะ ขาดทุนไปเลย เท่าทุนนะคะ เฮ้ย กดเลยอย่างเนี้ย ยังอีก 200 นะคะ ทุกคนคะ 2,100 แล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับกันเลยค่ะ กดรับดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ 10,000ไหมรอบนี้ อ๋อ ได้10,000นะคะ ก็คือตกแล้วก็คือ 2,000 เท่ากับ 10,000 นะคะ เท่ากับว่า ถ้า Dark Seed ใช้ 80,000 ใช่ป่ะ 80,000 ก็เท่ากับว่า โอ้โห 16,000 เยอะนะ เยอะนะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่มีเลยอะ 10,000 ใช้ 2,000 เพชรใช่ป่ะ เท่ากับว่า Dark Seed เราต้องใช้ 16,000 เลยอะ 16,000 เพชรนะคะ เท่ากับว่า แบบแทบปิดเท่าอีเวนต์ปกติเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้มันการันตีเนาะว่า 16,000 เราได้ หรือว่าจริงๆแล้วคนที่เขาสะสมลูกอมดาวมาเรื่อยๆ มันก็จะไม่ต้องเสียเพชรใช่ไหมคะ แต่ว่านี่มันไม่มีไง <laughs> ก็ รีวิวให้เพื่อนๆดูประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ ปิดอะไรมา ใครมีลูกอมดาวเท่าไหร่อยากได้อะไร ปิดอะไรมาก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างนะคะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะเอาอะไร กดไปเรื่อยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยว ไปส่องก่อนนะว่าเรามีอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นหรือยัง อ๋อ มัน 50,000 แล้วนี่ จาก 30,000 มี 50,000 แต่ถ้าเราสุ่มอีกประมาณ 2,000 ที่เหลือก็จะได้ 60,000 นะคะ เดี๋ยวสมมุติว่าถ้าเราสุ่มหมดเลย 2,000 ที่เหลือเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็ยังไม่ได้ Dark Seed อยู่ดีนะคะ 60,000 ได้ Dark Lane นะ แต่ว่า มีอยู่แล้วนะคะ อ๋อ จะได้โดนพิทักษ์วิกตอรี่นะคะ ซึ่งไม่มีนะ จริงๆไม่มี Dark Seed เลยนะคะ ID นี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ Dark Seed โดนพิทักษ์วิกตอรี่เอ่ย รองเท้าใบสีก็เพิ่งปิดมาที่ไม่ได้เติมนั่นนะคะ ไม่น่าเลย แล้วเราเอาจริงๆมีเพชรหมื่นนะ เอาไปสุ่มซูเปอร์ไดเมนชั่นหมด ไม่งั้นก็จะปิดได้แล้วนะคะ สำหรับ Dark Seed เสียดายอะ ทำยังไงดีนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะคะ ก็คลิปนี้ขอประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าถ้าเราสุ่มไป ประมาณนี้มีเพชรเท่านี้เราเอาไปแลกเป็นลูกอมดาวจะได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ได้แต่มองตาปิบๆนะคะ ตอนนี้ต้องไปหาโกยเพชรโกยอะไร อุ้ยแต่ว่ามันไม่ทันแล้วมันมีโกยเพชรแล้วเนาะ วันนี้วัน ศุกร์เนาะ เสาร์อาทิตย์ ก็หมดแล้วอะ ไม่ได้นะคะ สงสัยต้องเติมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ บ้าโบ บ้าโบจริงๆ ได้แต่มองตาปริบๆนะคะ อีกแค่3วันเองอะ ตอนนี้มันดึกแล้วอะ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเท่าไหร่นะ แต่ดึกแล้ว แล้วก็คลิปนี้ขอประมาณนี้แล้วกันนะคะ สมมติเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ปิดเท่าไหร่เลือกอะไรก็พิมพ์บอกกันได้นะคะ ข้างล่าง แล้วก็มาพิมพ์พูดคุยหรือว่าใครจะฝากโค้ดฝากอะไรก็พิมพ์ได้เลยนะคะ ตามสบายตามสะดวกเลยนะคะ ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำไงดีเนี่ย ตั๋วเพชรอีกแล้วเหรอ ไม่ทันนะดิ อ๋อทุกคนเดี๋ยวจะอวด Super Dimension นะคะ Super Dimension ในคลิปที่ถ่ายไปนะ มีได้ off มาดีมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ ID นี้นะ off ตัดการ์ด 70 เปอร์ทั้ง2เลยนะคะ เดี๋ยววันหลังถ้าได้ stream หรือว่าได้ใช้ ID นั้นอีก เดี๋ยวจะเปิดให้ดู แต่ว่า ID นี้ได้ 20% ยกเลิก skill มา แต่ว่าไม่ได้รีนะคะ เอาแสงที่เหลือนะ ไปรีกับอันอื่น จำไม่ได้ว่ารีกับอะไรนะคะ สักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้มาไม่ดีเลย ได้แบบเหมือนกัน3อันอะ เขาแจกมา3อันใช่ปะ เหมือนกันหมดเลย3อัน รีในไหนฮึจำไม่ได้แล้วนี่ กาวิดีปะ เอ๊ะใช่ไหมนะ มันเล่นหลายอันเกินนะทุกคนมันลืมนะ มันลืมจริงๆนะเนี่ย อันนี้ปะ เออ น่าจะอันนี้นะคะ ที่ได้มา <laughs> ไปจริงแล้วค่ะ ไปจริงแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน <laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ